สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้มาเช็คอินที่ตำบลเตย นะครับอำเภอม่วงสามสิบจังหวัดอุบลราชธานีอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของการจัดการขยะ นะครับวันนี้ผมมาอยู่ที่ธนาคารขยะ หมู่ที่แปดตำบลเตยนะครับบ้านอะไรครับพ่อ บ้านนักน้ำคำแดง
บ้านน้ำคำแดง
น้ำคำแดงนะครับเป็นพื้นที่ที่
ค่ะ
เพิ่งเริ่มมาทำ กองทุนขยะนะครับในการ เพิ่มมูลค่าขยะขึ้นมานะครับวันนี้ผมนั่งอยู่กับ ทางผู้แทนของท้องถิ่นแล้วก็ผู้นำชุมชนนะครับสมาชิกในเรื่องของกองทุนขยะ ตำบลเตยนะครับบ้านน้ำคำแดงนะครับอยากให้ทางท้องถิ่นนะครับแนะนำนะครับตัวเองแล้วก็แนะนำทีมงานนะครับวันนี้มีใครมาร่วม
ค่ะ
เสวนาและก็พูดคุยตรงนี้บ้างครับ
อ๋อ
ผมชื่อนายสุพันธ์วารสิทธิ์ครับ
ครับ
ผู้ใหญ่บ้านน้ำคำแดงหมู่ที่แปดครับผม
อันนี้ผู้ใหญ่บ้านนะครับ
ผู้ใหญ่บ้าน
ชื่อเล่นว่าอะไรพ่อ
ผู้ใหญ่ออส
ชื่อเล่นผู้ใหญ่ออดครับ
พ่อใหญ่ออดพ่อใหญ่ออดครับพ่อใหญ่ออดนะครับคุณแม่ชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางเนืองนองถือโคตรชื่อเล่นชื่อแหววค่ะ ตำแหน่งผู้ช่วยค่ะ
โอ้แม่แหวว
บ้านน้ำแดงหมู่แปด
แม่แหววเนาะ
ค่ะ
แม่แหวว
กับพ่อออด
ค่ะ
พ่อออส
คุณแม่คุณแม่อะไรครับทางโน้น
คุณแม่อุทิศโคตรคำค่ะ
อุทิศโคตรคำ
คุณแม่อุทิศโคตรคำคุณแม่ชื่อเล่นครับ
แม่เนิม
แม่หนึ่ม
แม่เนิม
แม่หนึ่ม
ค่ะ
แม่เนิม
แม่นึก
ค่ะ
แม่เนิมแม่
โอ้
แม่หนึ่ม
เนิม
ยออกเสียงอย่างเนาะ
<laughs>
มอมา
มามาครับ
ครับเอาทางคุณพี่จากท้องถิ่นครับ
ค่ะ อ่า อ่าดิฉันนะคะนางสาวภักพิมลทองคำใสค่ะจาก อ่าองค์การบริหารส่วนตำบลเตยค่ะ
ครับชื่อเล่นว่ายังไงครับพี่
อ้อแอค่ะ
ครับพี่พี่แอเนาะพี่แอครับก็อยากให้พี่แอนะครับได้เล่าเกริ่นถึงความเป็นมาทำไมอบตเตยถึงได้มา
แอค่ะ แอค่ะ <laughs>
มาทำเรื่องการจัดการขยะในพื้นที่ครับ
ค่ะเอ่อในในส่วนของอบตเตยนะคะเอ่อเท้าความหลังๆเลย
ครับ
คืออบตเตยนี่ได้รับหนังสือจากจังหวัด
ครับ
อ่าเป็นนโยบายจากจังหวัด
อืม
อ่าโครงการบริหารจัดการเกี่ยวกับจังหวัดสะอาด
ครับ
เริ่มแรกเลย
อืม
ในปีแรกๆเลยที่ได้รับหนังสือ
ครับ
มา ทางท่านก็ปรึกษาปรึกษากันกับหัวหน้าหัวหน้าส่วน
ครับ
แล้วก็ท่านนายก
อืม
ว่าอ่าโครงการนี้เรา
ครับ
เราน่าจะ เราน่าจะจัดตั้งดีไหมเราน่าจะทำดีไหมแล้วก็ขยะในในพื้นที่เราส่วนมากมันเพิ่มขึ้นทุกปี
ครับ อืม อืม เพิ่มขึ้นทุกปี
ใช่ค่ะเพิ่มขึ้นทุกปี
เพราะอะไรครับทำไมเพิ่มขึ้นทุกปี
อ่าหนึ่ง การจัดการที่ไม่ถูกต้องจากครัวเรือนเริ่มต้นเลยจากครัวเรือนเลยแล้วทีนี้
อ๋อ
อ่าทางอบตก็เลย จะทำหนังสือไป กับส่งไปกับจังหวัดว่าอ่าอบตเตยเราจะจัดทำโครงการ
ครับ อืม
อ่า ธนาคารขยะรีไซเคิล
ครับอ๋อ
แล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้กับผู้นำแต่ละหมู่
ผู้น
สิบสอง หมู่ อ่า มี มีห้าหมู่
ำครับ
มีห้าหมู่เข้ามาเสนอเข้ามาว่าจะร่วมโครงการด้วย
ครับ
แล้วก็พอมาประชุมกันจริงๆแล้ว
อืม ครับ
ก็เหลือสี่หมู่
ครับ
หมู่สามยกเลิกไป
เออ
ไม่พร้อมในเรื่องการจัดการกรรมการ
ครับ
ในส่วนของการบริหาร
ครับ
ก็เลยยกเลิกไป เหลืออยู่สี่หมู่
หลังจากเราคุยกันเสร็จเราทำอะไรต่อครับเห็นว่ามี
อ่า อ่า
เอ็ม โอ ยู ด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ มีการตกลงทำข้อตกลงร่วมกัน เอ็ม โอ ยูระหว่าง
อ๋อ
อ่า ผู้นำหมู่บ้าน แล้วก็ผู้ช่วยเข้ามาเข้ามาเรียนรู้เกี่ยวกับการจัดตั้งโครงการธนาคารขยะ
อืม เออ ครับ
ในตามขั้นตอนแต่ละในโครงการนะคะ
อืมก็มีการอบรมให้ความรู้
ค่ะอบรมให้ความรู้
เรื่องการบริหารกองทุนอย่างเงี้ยเหรออ๋อ
เรื่องการค่ะบริหารกองทุน เริ่มไปตั้งแต่การจัดซื้อ
อืม
การรับซื้อ
อืม
การคัดแยก
การคัดแยกอืม
ค่ะแล้วก็การจำหน่าย
จำหน่ายขนส่งอย่างนี้เหรอครับ
ค่ะ ขนส่งการจำหน่าย
อืม
แล้วก็ในส่วนของบัญชีรับบัญชีจ่าย
อืม โอ้เรื่องบัญชีด้วย
เรื่องบัญชีด้วยค่ะ
อ่า ครับ
ค่ะเนี่ยแหละค่ะ
อืม
ที่อบต.เข้ามา
ปีนั้นปีเราทำมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
เริ่มปี ปีเท่าไหร่นะจำไม่ได้ ปีประมาณปีหกสองใช่ไหม
ครับ ปีหกสองอืม
หกหนึ่ง
ครับ
หกหนึ่งใช่ไหม
ครับ
ประมาณหกหนึ่งเนาะ
ครับ
ของอบต.
ครับ
ค่ะ ที่อบต.เริ่มก่อตั้ง
แล้วก็เป็นนโยบายของ
ของจังหวัด
ของจังหวัดแล้วก็มาเป็นนโยบายของอำเภอด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะแล้วก็มาเป็นของอำเภออำเภอด้วย
อืม พชอก็เป็นวาระด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะ
เอ่อในส่วนของการได้รับทุนเข้ามาทุนสสสที่ที่เราไปรับงบมานะครับเราเราเรามาขยายผลหรือว่าเรามาทำอะไรยังไงต่อครับ
อืม ในในส่วนของสสที่ที่เข้ามานะคะ เราเรามาขยายผลต่อ มาประชาสัมพันธ์เพิ่มว่า
ครับ
อ่า แต่ละหมู่ที่ที่ไม่ได้รับการ
อืม
ที่ได้ไม่ที่ไม่ได้รับเข้าร่วมโครงการ
ครับ
ว่ายังสนใจอยู่ไหม
อ๋อหมู่ที่เหลือจากสิบสอง
ค่ะหมู่ที่เหลือจากสิบสอง
อ่าฮะ
ว่ายังสนใจอยู่ไหมแล้วก็มีการประชาสัมพันธ์
ครับ
แล้วก็
ครับ
ลงมาให้ความรู้เพิ่มเติม
ครับ อืม
ในส่วนตรงนั้นในส่วนโครงการที่เราดำเนินการอยู่ค่ะ
ครับ ครับ
ก็ก็ก็มาเริ่ม
เริ่ม
มาเริ่ม
อืม
เริ่มเริ่มเข้ามาทำใหม่เพิ่มอีก จะมีหมู่แปด
อ๋อ
ค่ะ นี่แหละค่ะ ที่ที่หมู่แปดใช่ใช่ค่ะหมู่แปดหมู่ห้าค่ะ
ครับที่เรามาอยู่ตรงนี้เนาะก็คือหมู่แปดครับที่มาเริ่มทำใหม่
ค่ะมาเริ่ม
นะครับหลังจากเราได้รับสนับสนุนจากกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสสเนาะนะครับเรามาขยายเรามาขยายกี่หมู่ครับพี่พี่พี่แอ
ค่ะใช่ค่ะ มีหมู่ห้าหมู่แปด
หมู่ห้าหมู่แปด
ค่ะ
เนาะครับ
หมู่ห้าหมู่แปดแล้วก็หมู่หนึ่ง
หมู่หนึ่งด้วย
หมู่หนึ่งบ้านเตย
เออ ครับ
ค่ะ
ก็พยายามทำกันอยู่เนาะ
ค่ะ
ทำมากี่เดือนแล้วตอนนี้
ก็เข้าเดือนที่สี่เนาะแม่แหววเนาะเข้าเดือนที่สี่
เข้าเดือนที่สี่แล้วเป็นรูปเป็นร่างเนาะ
เพิ่งเพิ่งเพิ่งจะเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา
เออ
สมาชิกก็
ครับ
มีมีเงินสะสมกันคนละหลายบาทแล้วณตอนนี้
อ๋อ ครับ
ค่ะ
อย่างนั้นผมขออนุญาตเรียนถามท่านผู้นำเนาะ
ค่ะ
มาเริ่มต้นยังไงมามีขั้นตอนกระบวนการตรงนี้ยังไงบ้างนะครับอยากให้ท่านผู้ใหญ่บ้านออสได้ได้เล่าให้ฟัง
ขั้นตอนก็ได้รับหนังสือ่จาก
พ่อพ อถือไมค์หน่อย
ก็ได้รับหนังสือจากทางอบตนะครับให้รับสมัครสมาชิก
ครับ
ก็เลย จัดตั้งกรรมการขึ้นมาแล้วก็ประกาศหอกระจายข่าว รับสมัครสมาชิก ตอนนี้ก็มีสมาชิกประมาณ
ตอนนี้เท่าไหร่แล้วครับ
กี่กี่รายแล้ว
ประมาณสามสิบคน
สามสิบคน
สามสิบคนสมาชิกนะครับ
สามสิบคน
เฉพาะหมู่แปด
ในหมู่แปดเรามีกี่ครัวเรือนครับพ่อ
ครับเฉพาะหมู่แปด
มีกี่ครัวเรือนทั้งหมด
ร้อยสี่สิบแปดครัวเรือน
ร้อยสี่
ทั้งหมด
ค่ะที่อยู่จริง
สิบแปด
อ๋อ
ที่อยู่จริงร้อยสี่สิบแปด
จ้ะ
ครับร้อยสี่สิบแปด
ตอนนี้มาเท่าไหร่แล้วตอนนี้ มาร่วมกับเราเท่าไหร่แล้ว
มาแล้วสามสิบ
มาแล้วสามสิบแล้ว
มาแล้วสามสิบ
สามสิบ
จ้ะ
โอ
เราเปิดเราสมัครทุกเดือนเหรอคะ
้ เออเออ
เปิดแล้วสมัครเรื่อยๆครับ
มาเพิ่มเรื่อยๆใช่ไหมครับ
จ้ะ
ครับ
ค่ะ
จากห้าคนในนั้นมาตอนนี้สามสิบแล้ว โอ้
อันนั้นคือคณะกรรมการห้าคน
นะครับ
นะครับแล้วก็มีสมาชิก
เออเพิ่มเข้ามาแล้วตอนนี้
เพิ่มเข้ามาเรื่อยๆประมาณสามสิบ
ตอนนี้เข้าใจแล้ว
ครับ
สิ่งที่เราทำเนาะ
ครับ
ครับหลังจากตั้งกรรมการ นะครับมีสมาชิกแล้วเราทำอะไรยังไงต่อครับ
ก็รับซื้อทุกเดือนครับ
ซื้อทุกเดือน
ประมาณวันที่ห้าของทุกเดือนจะรับซื้อ
วันที่ห้าของทุกเดือน
ครับ
อืม
ก็ประกาศให้พี่น้องสะสมขยะไว้ตามหมู่บ้านตามบ้านเรือนครัวเรือน
ครับ ครับ
แล้วก็วันที่ห้าที่หกก็ประกาศรับซื้อ
ประกาศรับซื้อ
ครับ
ครับ
ซื้อได้ก็ขายไปเลย
อืม
ครับก็จะมีบัญชี
แล้วก็ ให้ใครให้ใครมารับหรือว่าเราไปส่งใครหรือยังไงครับ
ไปไปขายเองครับ
โอ้พ่อใหญ่เอาไปขายเอง
ครับ
รถตัวเองไหมครับหรือรถใคร
บางทีก็จ้างจ้างมั่งรถตัวเองมั่ง แล้วแต่ขยะจำนวนมากก็จ้าง
อ๋อบางทีก็จ้าง ครับ
รถเราไปไม่ไหวก็จ้าง บางทีขยะไม่มากพอไปได้ก็ไปไปไปเองนะครับ
ครับเริ่มแรกเยอะไหมครับเต็มรถไหม
เต็มครับเต็ม
ปิกอัพหรือว่ารถหกล้อ
รถปิกอัพครับ
ปิกอัพเนาะเต็ม
รถปิกอัพ ครับ
ใส่
มันจะมีกระทุนสองข้าง
เขาเรียกเขาเรียกว่าอะไรนะครับหลังหลังคา
ครับ
ทรงเลง
หลังคาตรงนี้
เปิดเครื่องเรียกว่าเนาะ
มันจะมีกระบะเหล็กขึ้นสองข้าง
กระบะเหล็กเนาะเออ
ครับ
กระบะเหล็กเนาะ
ครับ
ค่ะ
เต็มหมดพ่อ
เต็มครับเต็ม
เราไปขายที่ไหน
บ้านสางมิ่ง
สร้างมิ่ง
ครับ ม่วงสามสิบเรานี่แหละ
โอ้ใกล้ใกล้ใกล้ๆนี่ครับ
รับคัดแยกมาด้วยนะ
ครับทำไมพ่อถึงรับทำโครงการนี้ล่ะ
ก็คิดว่ามันจะดีนะครับ
ลดขยะ
เราเราเป็นผู้นำหมู่บ้านแล้วแล้ว
ลดขยะในครัวเรือน
เออ
แล้วเราก็ได้รับ นโยบายจากทางอำเภอด้วย
เออ
เวลาประชุมประจำเดือนทางอำเภอจะเน้นหนักเรื่องขยะเรื่อง
ครับ
หลายๆอย่าง
นายอำเภอก็ถามเราอยู่นะทำยังไง
ครับคือคือเน้นย้ำในการ
เราก็ตอบตอบ
ครับ
ได้บ้างตอบไม่ได้บ้างใช่ไหมครับตอนนี้ตอบได้ได้เต็มปากหรือยังพ่อ
ได้บ้าง
ค่ะ
ครับก็ก็ตอบได้เต็มปากครับเพราะว่าเราจัดทำ
เออ
เราจะทำเรา
แล้ว
เออ
เราจะทำจริง
เราทำแล้ว
เราทำจริง
เราจะทำแล้วเราทำจริงแล้ว
ค่ะ
ครับผม
คือขยะมันมากทางอำเภอเขาก็เน้นก็พอดีอบตก็มาช่วยเป็นอีกแรงหนึ่ง
ครับ ครับพี่แอร์เนาะพี่
คือคือในส่วนในส่วนของอบตที่เข้ามาช่วยจะมีงบอุปกรณ์
พี่แอร์เล่าให้ฟังครับ อืม
อุปกรณ์เป็นประเภทอุปกรณ์
อะไรบ้างครับพี่ก่อนนี้
มีเข่งมีตาชั่ง
อ๋อมีเคงตัวนี้เนาะตาช่าง
มีเข่งมีตาชั่งมีผ้า
อืม มีผ้า
แยง
เขาเรียกผ้าอะไรอ่ะ
ราคา
ผ้าตาข่ายถุงตาข่ายเนาะ
ถุงตาข่ายถุงตาข่ายแยกแยกขวดพลาสติกมาแนะนำสมาชิก
อืม อืม
เรียกสมาชิก ที่เป็นสมาชิกกองทุนขยะมาอบรมก่อนว่าอ่าขยะแต่ละประเภทนี่มีราคาเท่าไหร่ประเภทนี้
ครับ อืม
ราคาเท่านี้ประเภทนี้ราคาเท่านี้เราจะแจ้งเขาก่อนแล้วก็ให้เขากลับบ้านไปคัดแยกจากที่บ้านมาเลย
อ่า ครับ ครับ อืม ยกตัวอย่างหนะครับราคา
จะ ค่ะ
ราคาตัวไหนที่มัน
เอ่อ
อ่าเป็นราคายังไงบ้างครับอย่างเช่นขวดพลาสติก
เอ่ออย่างเช่น
ยังไงครับเมื่อกี้นี่ครับ
เอ่อ เอาเอาขวดแก้วก่อนนะคะ
อ่ะขวดแก้วก่อนก็ได้ครับ
ขวดแก้วนี่จะเป็น
อืม
ขวดแก้วสี
ครับ
จะอีกราคาหนึ่ง
อืม
แล้วก็ตัวนี้แก้วแดง
อีกราคาหนึ่ง
แก้วแดงก็จะอีกราคาหนึ่ง
อันไหนแพงกว่ากัน
อันนี้บาทห้าสิบถ้าขายตามถ้าขาย
ตัวตัวสีเท่าไหร่ครับ
ตัวสีจะอยู่ประมาณเท่าไหร่ประมาณ
ห้าสิบตังค์
ห้าสิบตังค์ห้าสิบตังค์
โอ้
แต่
ห่างกันบาทหนึ่งนู่น
ค่ะใช่ค่ะ
โอ้
แต่แต่ถ้าแต่ถ้าอยู่ใน อยู่ในกล่องอยู่ในกล่องของเขาประเภทอีกประเภทหนึ่ง
ในรวมกัน อ่า
จะขายอยู่ที่กล่องละสิบสองบาท
สิบสองบาท
ค่ะลังละสิบสองบาท
โอ้แพงนะครับหนึ่ง
ค่ะแพง
สิบสองบาท
ลังละสิบสองบาท
ครับ
ทุกประเภทขวดแก้วแดงนี่ทุกประเภทเลย
ครับเห็นเห็นว่าตัวนี้แพงมากเลยอันนี้คืออะไรยังไง
อันนี้เป็นโลเขาเรียกโลฝา
ครับ
อันนี้จะเป็นโลฝา
โลฝา ครับ
ค่ะตัวนี้ตัวนี้แพง
อืม
ค่ะ
ราราคาเท่าไหร่ครับตอนนี้
ตัวนี้จะเป็นอลูมิเนียมเขาเรียกอลูมิเนียม
อ่า ครับ
เป็นประเภทเป็นประเภทของเขาเลย
ครับ
ที่ที่ราคาสูง
อืม
อันนี้เป็น เป็น the one ของขยะรีไซเคิลเลยเพราะว่าราคาแพงกว่าเพื่อน
โอ้ ราคาแพงกว่าเพื่อน
ค่ะถ้ารวมกัน ถ้ารวมกันจะอยู่ที่โลละสี่สิบห้าบาท
ฝา
ฝา
อ่าฮะ
เฉพาะฝาเนี่ย
เฉพาะฝานี่สี่สิบห้า
เฉพาะฝานี่สี่สิบห้าต่อหนึ่งกิโลกรัม
ครับ
ค่ะแต่ถ้าเป็นขวดแก้วแดงนี่จะอยู่ที่บาทห้าสิบ
บาทห้าสิบ
ค่ะหนึ่งกิโลต่อหนึ่งกิโล
ส่วนส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เรา
<laughs> ส่วน
เราเราเราขายยังไงแล้วส่วนใหญ่เราขายแบบนี้เนาะ
ค่ะใช่ค่ะ
เป็นเป็นขวดแก้วใช่ไหม
เป็นขวดแก้วค่ะส่วนมาก
จะขายบาทบาท
จะขายเป็นบาทเป็นแก้วแดง
อ๋อ ครับ
ส่วนมากที่สมาชิกเราเอามาจำหน่าย
ครับ
เขาเขาจะเอาใส่กระสอบมาแล้วให้เราชั่งกิโลเลย
อ่า ครับครับอย่างนี้เนาะที่เราจัดการกัน อ่าคัดแยกขยะเพิ่มมูลค่าตรงนี้นะครับขยะที่เหลือมีไหม ผู้ใหญ่บ้านตอบให้หน่อยครับ ขอขอไมค์ผู้ใหญ่บ้าน
ขยะที่เหลือหลังจากที่เราค
ขยะที่เหลือมีไหม
ขัยะหลังจากที่คัดแยกที่
ดแยกขายแล้ว
ใช่ครับ
ที่ไม่ซื้อใช่ไหมครับ
มีไหมที่มันขายไม่ได้
อ๋อที่ขายไม่ได้
มีไหม
ก็มันไม่ก็ไม่ค่อยมีนะครับ
ไม่ค่อยมี
ส่วนมากมันไม่ค่อยมี
ครับ มันมีมันมีมันมันมันมีอะไรบ้าง
อืม ก็ขยะเปียกก็ทำปุ๋ยหมักใส่ข้างต้นไม้ตามทุ่งนาตามอะไรใส่ถุงไปไปทิ้ง
อืม อันนั้นเราแยกเราทำอยู่แล้วเนาะส่วนมาตรงนี้ก็มี
ไม่มา
มีแต่ขยะ
จะ
มีประเภทนี้ครับ
พลาสติกเล็กๆน้อยๆใช่ไหมครับ
ครับ ครับผม
อย่างนั้นเราเราไปทำยังไงครับตรงนั้น
ตัวตัวไหนครับ
เราไปจัดการยังไงที่มันเป็นเอ่อเศษ
เศษ
เป็นเศษเป็นอะไร
พลาสติกที่ออกจากขวดน้ำนะครับ
เล็กๆน้อยๆ
มันก็มีที่ทิ้งอยู่นะครับอยู่อยู่ท้ายบ้าน
อ๋อ
หัวไฮปลายหน้า
มีมีป่าแบบ
ค่ะ
ครับ
มีมีที่ทิ้งขยะอยู่
อืม
แต่มันก็ไม่มากหรอก
ครับ
ครับ
เราจัดการก็ก็
นี่หน่อยๆ
ก็เผาหัวไรไปนา
ครับ
ครับ
นี่ก็ใส่ถุงกลับบ้านไป
ครับ ที่ก็ใส่ถุงกลับบ้านจัดการตนเอง
ครับ เอาไปจัดการตัวเอง
แม่
อ่า
ส่วนที่เหลือ
อ่า ครับ
พวกขยะเปียกขยะอะไรก็ใส่ตามข้างต้นไม้
ครับ
ตามหมู่บ้านเขาจะขุดหลุมแล้วก็เอาเอาถังไปวางนะ
ครับ
ถังวางข้างต้นไม้
อ่า
แล้วก็เททิ้งเททิ้ง
อืม
ถุงพลาสติกก็ใส่ไปนาใครนามัน
แต่ว่าไม่บอก
<laughs> นะครับการการจัดการขยะแบบครัวเรือน
ก็คือ
นะครับ
ขยะทุกอย่างเราจัดการได้แล้วก็
ครับ
เพิ่มมูลค่าในเรื่องของการคัดแยก
ครับผม
เราทำได้แล้ว
อืม
แต่เหลืออีกอันหนึ่งก็คือถุงพลาสติกเนาะ
ค่ะ
ที่เรายังจัดการไม่ได้ มันขายได้ไหมพ่อ
ซื้ออยู่บ่
ซื้อค่ะ
ถุงถุงถุงใส
เออซื้อใช่ไหม
ค่ะแต่เราต้อง
ซื้อยัง อาจจะเป็น
ถุงสะอาด
ล้างให้
นโยบายอาจจะเป็นนโยบายหนึ่งเนาะของกองทุนเรา
นะถุงสะอาดนะครับ ครับ
ในการที่จะ ล้าง
ครับ
แล้วก็อัด
ล้างกระตากแล้วก็เอามาอัด
อัด
คือสะอาด
ใส่แพ็คแพ็ค
อัดเนาะอัดเป็นก้อน
สะอาดครับ
แพ็คไว้
เออ
ไม่ใช่มีส้มตำมาด้วยไม่ซื้อ
<laughs> อย่าให้มีส้มตำมาด้วยนะครับ นะครับถ้ามีส้มตำมาด้วยก็
<laughs> ครับ
มีบางก็มีพลาสติกบางส่วนที่เขาไปทำ
อืม
เอามีพลาสติกบางส่วน
เป็นแจกันเป็นเป็นอะไรเป็นแปรรูปไปน่ะนะ
มาทำแจกันแปรรูปอย่างอื่นไปได้นะครับอันนั้นก็เป็นอาจจะเป็นนโยบาย
ครับ
ทางทางท้องถิ่นเนาะที่จะทำต่อไป
ค่ะ
ครับตอนนี้ผลที่เกิดขึ้นเอามาพูดถึงเรื่องผลที่เกิดขึ้นก่อนครับเราทำไปกี่เดือนนะครับ หกเดือน
สี่
หกเดือนแล้วค่ะ
สี่เดือน
ห้าหกหกเดือน
สี่เดือนแล้วค่ะ
สี่เดือนที่เรารับซื้อหกเดือนที่เรา
หกเดือน สี่เดือนที่เรารับสี่เดือนที่เรารับซื้อ
สี่เดือนที่เรารับซื้อ
อ่าสี่เดือนที่เรารับซื้อ
แล้วก็นำ นำนำเงิน
นำเงินส่งที่อบต
เข้า
ครับ
เข้าสู่
ค่ะเป็นกองทุนค่ะ
อ่า
กองทุน
ค่ะ
เรานำเงินส่งกองทุนใหญ่ที่อบตแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
มูลค่าเท่าไหร่ตอนนี้ที่เรารับ
มูลค่าบ่คะ
ใช่
จำนวนเงินบ่คะ
จำนวนเงิน
ประมาณ
บอกได้ไหมครับบอกได้ไหม
มีค่ะมันมีอยู่
<laughs> เปิดเปิดดูครับบอกได้ไหม
ประมาณ
ประมาณเท่าไหร่ครับประมาณ
ตัวจริงเลยค่ะประมาณหกพันกว่าย่างค่ะนี่ไงหก
ถึงล้านหรือยังครับ ยัง
เพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่ม
พันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดบาท
หกพัน
ค่ะสี่เดือนค่ะ เดือนที่ห้ายังไม่ได้คิด
หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดบาท
ค่ะ
ไม่ได้บอกหวยนะครับ <laughs> โอ
นำส่ง
้ ครับ
ทุกเดือนเดือนละพันกว่าบาทถึงสองพันนี่แหละค่ะก็จะเป็นรวมยอดอยู่หกพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดบาท
ครับ ครับ อืมครับก็ถือว่า
ค่ะ
เรา
นี่
สามารถที่จะนะครับลดขยะได้แล้วก็ใช้ประโยชน์จากขยะ
ค่ะ หกพันนี้พฤษภาถึงกรกฎาค่ะ
นะครับ ครับ
จำนวนเงินที่นำฝาก
โอเคครับ
สิงหายังไม่ได้คำนวณ
ตอนนี้เรื่องของ พฤติกรรมเรื่องของการคัดแยกขยะเรื่องของ การทิ้งขยะในชุมชนเราดีขึ้นไหมพ่อ
ก็ดีขึ้นครับ
เป็นไงบ้างแตกต่างแต่ก่อนยังไง
เพราะว่าทั้ง ทั้งหมู่บ้านมีที่รับซื้อสองสองหมู่หมู่ห้าอยู่ฝั่งโน้นนะครับอันนี้หมู่แปด
ครับ
ก็มีจัดการบริหารขยะเป็นอย่างดี ส่วนที่ขายก็ขายส่วนที่ทิ้งก็บอก พี่น้องชาวบ้านให้เอาไปทิ้ง
อ่า
ตามท้องไร่ท้องนา จุดนาใครนามันอย่างนี้ไป
อืม
มันต้องมี มีการ ทำลายแต่ละแต่ละครัวเรือน
ครับ
ครับ ไม่ใช่ ไม่อยากให้ไปทิ้งเรี่ยราดตามข้างถนนตามอะไรอย่างนี้
ครับ
ก็ไม่มีนะตามข้างถนน
ก็แปลว่าสภาพแวดล้อมในบ้านเรานี่ ก็ดีขึ้น
ก็ดูดีครับ
ดูดีขึ้น
ครับ
อืมดูสะอาดตาขึ้น
ก็ก็ดูสะอาดมีมันมันจะมีรกหน่อยก็ต้นไม้นี่แหละ
ครับ <laughs> โอ้ยอย่าไปตัดมันมันจะร้อนพ่อ
ครับครับ
โอเคครับไปหา พี่แอหน่อยทางท้องถิ่นเราตอนนี้กองทุนเราได้กี่ล้านนะครับ
ค่ะ กองทุนเราณณณตอนนี้นะคะ ก็ก็เงินสะสมก็อยู่เอาคร่าวๆนะคะยังไม่ได้เช็ค
คร่าวๆอ่า
ยังไม่ได้เช็คทุกกองทุนที่เข้ามาของเดือนนี้ณณณตอนนี้ก็อยู่เงินสะสมอยู่ที่ประมาณสามแสนกว่าบาท
ครับ โอ้สามแสนกว่าบาท
ค่ะ
ครับกองทุนเราทำหน้าที่อะไรบ้างเห็นว่ากองทุนกองทุนครับ
กองทุนกองทุนเราจะทำหน้าที่ หนึ่งอ่า อ่าใบรับสมัคร
อืมรับสมัคร
จะทำใบรับสมัครสองรับฝากเงิน
ครับ รับฝากเงิน
ของกองทุน แล้วก็สามเช็คสมาชิกเข้าออก
ครับ อืม
สมัครเข้าใหม่
ครับ
ลาออกใหม่
อืม
แล้วก็
เงินที่เราเงินที่เราได้ครับ
ขอถอนเงิน
เงินที่เราได้ไปนี่เราไปทำอะไรยังไง
ส่วน
ส่วน
บ้างมีการถอนด้วยใช่ไหมครับ
มีค่ะ
อ๋อ
ก็คือในในส่วนของสมาชิก
ค่ะผู้หา
<coughs> ในส่วนในส่วนของสมาชิกที่เพิ่นจำหน่ายขยะแต่ละเดือน
ครับ ครับ
เพิ่นเอาขยะมาขายหลาย เพิ่นเอาขยะมาขายหลายละบาดเทอนี้
อืม
แต่ละเดือนเพิ่นสามารถเช็คยอดบัญชีของเพิ่นได้ว่า
ครับ อืม
เชิญค่ะนะ
เออ
ครับ
เดือนนี้เฮาขายขยะได้หลาย
ออกช่องเจ็ดมา
ครับ
อ่า เงินสะสมของเฮามันได้หลายนะคะ
อืม ครับ
อ่าหนูจะขอถอนได้บ่คะ
ครับ
กะทำหนังสือขอถอนเงิน
อื ม
สะสม
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ขอถอนเงินสะสมในกองทุนไป
ครับ ครับแล้วก็เงินส่วนนี้ไปทำอะไรยังไงบ้างครับ
ผู้ใหญ่หมู่ห้าค่ะ
ค่ะ
ครับ
ก็ใช้จ่ายในในครัวเรือนนั่นแหละค่ะ
ครับอืมอืม
นี่นั่งหนูค่ะ
ถอนถอนเงินกองทุนขยะมาซื้อน้ำปูน้ำปลา
ครับ ครับ
ค่ะ น้ำปลาซื้อ
อืมอืม
ไข่ซื้อ ของเข้าบ้านเนี่ยแหละค่ะ
อ๋อ อืมสามอืมอืม
เล็กๆน้อยๆที่ที่เงินสะสมยอดที่เพิ่นมีในบัญชี
ครับ ครับก็เหมือนเงินเก็บเนาะ
ค่ะ ค่ะ หมายถึงเงินเก็บ
เหมือนฝากธนาคารไว้
ค่ะประมาณนี้ค่ะ
อืมบัดยามเจ็บเป็นเอ็นอุ่นยามป่วยไข้มากยามเสียชีวิตมากมีการสงเคราะห์สังเคราะห์
ค่ะ มีมีมีการสะสงสงเคราะห์
ครับ
กมอบเงินประกันชีวิต
โอ้
ค่ะ ในส่วนของสมาชิกที่
ที่เข้าร่วมด้วย
เข้าร่วมโครงการแล้วก็เพิ่นสมัครเกินหกเดือนขึ้นไป
อ๋ออ๋อ เกินหกเดือนขึ้นไป
ค่ะ ถ้าเกินหกเดือนขึ้นไปก็คือคุ้มครอง
อืม
คนในครัวเรือน
ครับ
คนในสมาชิกเฮา
ครับ
ค่ะ
อืม
ถ้าเพิ่นเสียชีวิตปุ๊บก็มอบเงินกองทุนแล้วก็เซ็นรับเงิน
ครับ อืม
ค่ะ เงินฝากเงินเงินสงเคราะห์ศพ
ครับ ครับ
ค่ะ
อ๋อ
อ่ะข้อดีตรงนี้ละค่ะ
อันนี้คือข้อดีของกองทุน
กองทุนค่ะ
จัดการขยะเนาะของตำบลเตยเรา
ค่ะ มีเงินสะสมด้วย
ครับ วันนี้มีผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชนอีกหมู่หนึ่งครับที่เดินทางนะครับได้แวะผ่านมานะครับก็คือทาง หมู่ห้านะครับ ท่านผู้ผู้ใหญ่แนะนำตัวเองหน่อยครับ
ผู้ใหญ่นิด แนะนำ
ผู้ใหญ่นิดรุ่งเรืองครับ
ผู้ใหญ่นี่รุ่งเรือง
ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ห้าบ้านน้ำคำแดงตำบลเตยครับผม
ครับ ครับ พ่อพ่อใหญ่ทำอะไรยังไงบ้างที่หมู่ที่ห้าเห็นว่า
หมู่ที่ห้า
รับซื้อแบบนี้เลย
ใช่ครับทำลักษณะลักษณะเหมือนกันครับเหมือนกัน
ครับ ครับ เหมือนเหมือนคล้ายๆกันเลย
คล้ายๆกันเลยครับ
ของผู้ใหญ่เท่าไหร่เลยตอนนี้ยอดสมาชิก
ยอดสมาชิก แปดสิบกว่าคนครับ
โอ้ครับ
เพิ่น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 
ครับผม
ทำทำก่อนหน้านี้บอก
มีโครงการเดิมก่อนก่อนหน้านี้เพิ่น
ก่อนก่อนหน้านี้ผมก็เคยทำอยู่
อืม เคยทำมาครับตอนนี้ก็มามาเริ่ม
ครับ ก็ได้ มาเริ่ม
รันดันใหม่ทำใหม่
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ
ก็มีทางเจ้าหน้าที่มา
ครับ
อ่าคอยดูแลช่วยส่งเสริมช่วยครับผม
ครับ มีผลที่เกิดขึ้นเป็นไงบ้างครับที่หมู่ที่ห้า บ้านบ้านสะอาดขึ้นไหมครับ
ก็ สะอาดขึ้นครับสะอาดขึ้นก็ดีขึ้นสะอาดขึ้น
ครับ
อ่าไม่ว่าจะเป็นขวดเป็นขยะเป็นขวดน้ำ เพราะว่ามันต้องใช้ทุกวันเนาะ
ครับ
ครับใช้ทุกวัน เอ่อเราก็ช่วยกัน
อืม
นะครับก็ดี
ครับ
เอ่อดีกว่าไปขายที่อื่น
ครับ
เนาะ
ครับ
<laughs> มันราคาถูก
<laughs> ขายที่นี่แพงกว่า
ใช่ครับ
นะครับได้ได้เงินเยอะกว่านะครับ
ใช่ครับ
ครับ เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมครับได้ติดตามรับชมแล้วก็ได้รู้รู้เรื่องราวเรื่องของการบริหารกองทุนขยะนะครับที่ตำบลเตยนะครับมีการจัดการขยะนะครับกองทุนขยะเพียงไม่กี่หมู่บ้านเนาะนะครับสามารถที่จะลดปริมาณขยะในชุมชนได้ทำให้นะครับพื้นที่ชุมชนนะครับสะอาดหูสะอาดตามากขึ้นแล้วก็เพิ่มมูลค่า นะครับขยะนะครับมากขึ้นนะครับอย่างเช่นที่เรายกตัวอย่างเรื่องขวดน้ำนะครับเพียงเราเอาฝาขวด หรือเอาพลาสติกออกจากขวดนะครับราคาจากบาทหนึ่งเป็นสิบห้าบาทเป็นสิบแปดบาทได้ทันทีนะครับอย่างนั้นนะครับคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมอยู่ที่บ้านนะครับควรที่จะไปคัดแยกขยะนะครับแล้วก็ไปเพิ่มมูลค่านะครับ ขยะที่บ้านของตัวเองนะครับ วันนี้นะครับทาง NODE สสสหรือ NODE อุบลราชธานีนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ทางองค์การบริหารส่วนตำบลเตยแล้วก็ทางผู้นำชุมชนนะครับมากๆครับ ครับขอบพระคุณมากครับวันนี้นะครับเรา มีเวลาจำกัดเนาะขอให้ทุกท่านที่รับชมในตรงนี้กดไลค์กดแชร์ให้เราหน่อยแล้วก็ให้กำลังใจเรา ต่อในตอนตอนหน้านะครับวันนี้เราขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ